ทีนี้คลิปนี้ก็เลยถูกเผยแพร่
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม
ผู้หญิงเนี่ยไม่พอใจ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่แบงค์45นะครับ ตอนนี้ผม
ได้ยังไง
จะมาเล่น map
ประมาณนี้
บ้าน tycoon นะครับ
จบแค่นี้
โอเค เดี๋ยวไปเล่นกันเลย
ต้องให้ตำรวจจะต้องให้นักข่าวไปตามต่อว่าผู้ชายที่อ้าง
อันนี้ฟรีใช่ไหมอ๋อ มันเป็นพื้นนะครับ
นี่นะครับ
แบบนี้เขาชื่อว่าบ้าน tycoon นะครับ
กล้องวงจรปิด
โอเค
ผู้กับดูว่า
อ๋อ นี่เป็น Robux นั่นแหละ
ไม่มีก็ไม่ใช่
โอ้ มีเสียงซิ่งด้วย โอ้โห เจ๋งมากเลย อันนี้ลงรถใช่ไหมอ๋อ อันนี้ไฟ อ๋อ
ที่อาจจะทำให้
ว้าว บ้านสวยมากนะครับ
ตรงที่บอกว่าเนี่ย
อันนี้เป็นโรงรถนะครับ
ส
ที่เอาไว้จอดรถ รถกระบะรถยนต์อะไรพวกนี้นะครับ
เรื่องในกรุงเทพ
มอไซค์ก็ได้นะ
แต่ถ้าเป็น
แต่ไม่รู้เหมือนกัน
ต่างจังหวัด
เพราะพื้นที่มันกว้าง
สภ.มันก็
นะครับ
เรียกว่าสภ.ธัญบุรี
อันนี้เป็นพื้นแล้วเนาะ
เป็นรองผู้กำกับอยู่สภ.
อ้าว ตกเลย อ๋อ นึกว่ามันเป็นพื้นแล้ว
แต่อะไร
นี่ มันเป็นอย่างนี้นะครับ ไป
คนก็เลยบอกว่า
<coughs>
แต่เนี่ยต้อง เช็คไม่ยาก
โอเคนะครับ
เดี๋ยวให้นักข่าวไปตามต่อนะ
โอเค อันนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่ใช่ไหม นี่ โอเคนะครับ เป็นแบบนี้อยู่ใช่ไหม เรามาดูอันนี้กัน 3 2 1 กด นี่มันเป็นพื้นแล้วนะครับ หลังจากที่มันไม่มีพื้น แต่ตอนนี้มันมีพื้นแล้วนะครับ เห็นไหม ตอนผมเข้ามานะ เข้ามาอย่างง่ายดายนะครับ <coughs> เห็นไหม อันนี้รั้วใช่ไหม รั้ว อ๋อ นี่ไง รั้วบ้านนะครับ เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว นะครับผม นะครับ อันนี้ต้นไม้ โอ้โห ต้น สีขาวด้วย แสดงว่า อ๋อ นี่ไง มี snowman อยู่ ยังวันคริสต์มาสอยู่ แต่มันผ่านไปแล้วนะครับ อีก2วันอะ อีก2วันจะถึงวันปีใหม่แล้วนะครับ
ที่จังหวัดกระบี่ครับ
อีก3หรือ2เนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะเป็น3มั้ง
ว่าเนี่ยมีการประสานงากันกับกระบะอีกคัน
ไม่รู้2หรือ3นะครับ น่าจะ3แหละ
ถนนเลยนะครับ
วันนี้วันที่29ใช่ไหม
นี่นะครับ
29 30 31 1อีก3วันนะครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ น่าจะอีก3วันนั่นแหละ
หน้าหมีตำบลเขาทองอำเภอเมือง
นะครับ โอเคนะครับผม
นี่นะปลาสดจำนวนนับ
ปีหน้า 2568 แล้วนะครับ
ขณะเดียวกัน
แล้วคริสต์ศักราชอ่ะ 2025 แล้วนะครับ
ส่งเสริม
ปีนี้ 2024 ปีหน้า 2025 นะครับ คริสตศักราชนะคะ ไม่ใช่พุทธศักราช แต่ถ้าเป็นของพุทธอ่ะ เป็น 2568 นะครับ โอเค
มีผู้หญิงอายุ
อีกไม่กี่วันก็วันปีใหม่แล้วนะครับ ปีใหม่ ปี68แล้วนะครับ ว้าว อันนี้ประตู อ๋อ โอเคนะครับ โอเค อันนี้หน้าต่างใช่ไหม โอเค อันนี้ผนังนะครับ ต่อไปลงรถ อ๋อ ยังมีอยู่ใช่ไหม อ๋อ ลอดไม่ได้ด้วย อ๋อ ต้องมาทางนี้ อ๋อ มันมีที่กั้นไว้อยู่อะ เพื่อให้ไม่มันอันนี้ อ๋อ ผมก็นึกว่ามันคืออะไรไงนะครับ อันนี้รั้วใช่ไหม อ๋อ รั้วบ้าน อ๋อ ต่อกัน อันนี้ก็ลงรถนะครับ เดี๋ยวนะ ขึ้น เดี๋ยวนะ แล้วทำไมตรงนี้มัน อ๋อ โอเคนะครับผม เดี๋ยวมาทำจุดจอดรถก่อนนะครับ 1,000 อันนี้ 1,000 นะครับ โอเค ได้แล้ว นะครับผม โอเค ที่จอดรถ2นี่ฮะ อันนี้เท่าไหร่ อ๋อ เป็น Robux ใช่ไหม อ๋อ เป็น Robux นะครับ Robux นั่นแหละ เดี๋ยวทำตรงนี้ก่อนมันจะได้เสร็จๆนะครับ ผมจะได้ไม่ต้องมาสร้างเรื่อยๆ เอาเดี๋ยวนะ ผมลืมอะไรไปสักอย่างหนึ่ง ครบแล้วใช่ไหมข้างนอกอะ่ะ เดี๋ยวผมขอลองตรวจสอบก่อนนะครับ ตรงนี้หมดแล้วใช่ไหม โอเคหมดน่าจะหมดแล้วเนาะ แต่อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ เพราะว่ามันเป็น Robux นั่นแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวไปสร้างกันต่อเลยนะครับ ว้าว เจ๋งมากเลย โอเคนะครับ เพื่อนๆครับ อันนี้มันเหมือนทะเลอะใช่ไหม เป็นทะเลหรือว่าเป็นแม่น้ำลำคลอง อ๋อเพื่อนครับ มันเป็นทะเล อ๋อ ผมก็นึกว่ามันเป็นอะไร นี่คือทะเลนะคะ เพราะมันมีทรายอยู่ เดี๋ยวผมขอลองไปเล่นก่อนนะครับ ขอลองลงไปเล่นก่อน น้ำก็ ลึกไหมขอลองตรวจสอบ น้ำลึกอยู่นะครับ แต่ผมก็ยังเดินได้ เนี่ย น้ำลึกอยู่นะ ประมาณกี่เมตรก็ไม่รู้ ต้องมาวัดสิ แต่ผมไม่อยากวัด อันนี้ผมแค่บอกเฉยๆนะครับ โอ้ทำไมผมเดินช้าจัง โอ้ย โอเคนะครับผม ว้าว อ๋อ อันนี้ อ๋อ มีที่กั้นแล้ว อันนี้รั้วนะครับ ว้าว ว้าว โอ้โห โอเค รั้วครบยัง ครบแล้วเนาะ โอ้ บริเวณรอบบ้านนะครับ โอ้
ค่ะ เอาคุณผู้ชมมี
<coughs> อันนี้ระเบียงด้านหลัง อันนี้ยังไม่มีใช่ไหม มันจะเป็นแบบนี้
นะคะ
นี่ มันยังจะตกนะครับแต่
แอร์บินจากกรุงเทพไปเกาหลีใต้
นี่มาแล้วนะครับ
รันเวย์มีผู้
<coughs>
23 คนคุณผู้ชมคะถลายออกนอกรันเวย์เกาหลีใต้นะคะ
โอเค นะครับ
คือบนเครื่องบินมีผู้โดยสาร100 คน
<coughs>
เสียชีวิตไป คุณผู้ชมคะ
โอเคนะครับ
ซึ่งตรงนี้เขากำลังสอบสวนกันอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ว้าว
ก็คือเหมือนไม่แน่ใจว่าระเบิดหรือไม่อย่างไรเพราะมีควันออกมา
ไปต่อกันเลยนะครับ
ไปที่เกาหลีใต้
อันนี้ยังมีอยู่ใช่ไหม
ไปถลายรันเวย์
อ๋อประตู ครบแล้วเนาะ อ๋อ ยังมีอีก
ค่ะ
อ๋อ ประตูลงรถ
5 นาที
นี่มันจะมีปุ่มอยู่นะครับ
ค่ะเดี๋ยวติดตามข่าวกันต่อนะคะ
อันนี้อะไร อ๋อ หมดยัง
ส่วนวันนี้วันอาทิตย์ค่ะ9 โมงเช้านี้นะคะจะมีข่าวสุดสัปดาห์และปลาย
อ๋อ นี่เครื่องมือใช่ไหม เครื่องมือนะครับ
ใหญ่ประจำปี 2561 นะคะในทุกมิติเลยการเมืองเศรษฐกิจสังคม
เปิดได้เปล่า โอเคเปิดได้เองอัตโนมัตินะครับ เปิดได้อัตโนมัติ
เลยนะคะสุดท้ายรายการวันนี้เป็น ยาสภาปี 2567 มาแล้วนะคะก็เป็นคำขยายที่วันก่อนก็มี
โอเคนะครับ อันนี้กล่องเครื่องมือนะครับ หมดยัง
สภาออกมาแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
ยาสภา
น่าจะหมดแล้วนะ
เรียก
โอเค ผมจะได้ไม่ต้องเดินบ่อย
รายการอัปเดตข่าวของเรา3คนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ในข่าวเช้า Workpoint เล่าข่าวง่ายได้ข่าวเยอะ พิธีกรจากแบรนด์ Warwick สวัสดีค่ะ
โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวไปสร้างกันต่อนะครับ สร้างข้างนอกก่อนก็ได้นะครับ ในบ้านไม่ต้องสร้างหรอก สร้างข้างนอกให้เสร็จก่อนนะครับ มันจะได้เร็วๆ อันนี้ป้องกันความเสี่ยง นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่าป้องกันความเสี่ยงนั่นแหละนะครับ เห็นไหม
ธรรมเนียมปฏิบัติของสื่อมวลชนประจำรัฐสภานะ
ว้าว เห็นไหม
ทั้งสภาผู้แทนราษฎร
อันนี้ต้นไม้นะครับ
ใครได้
อันนี้ก็ป้องกันความเสี่ยง นี่ ป้องกันความเสี่ยงนะครับ อันนี้ก็ต้นไม้นะครับ หมดยัง อ๋อ ข้างนอกเสร็จแล้วนะครับ เหลือข้างใน เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีสระว่ายน้ำปะ ใช่ไหม ตรงเนี้ยเพื่อนๆครับ ตรงนี้ใช่ไหมสระว่ายน้ำอ่ะ ผมเห็นรอยๆขอบๆนิดนึงอ่ะ เนียนอยู่นะ แต่จริงๆผมก็มองเห็นนะ แต่มันเนียนๆหน่อย อันนี้สระว่ายน้ำใช่ไหม ใช่ไหมครับเพื่อน เนี่ย อันเนี้ย ไอประตู ไอรอบบ้านเนี่ยมันคุ้น ไอตรงนี้มันต้องมีสระว่ายน้ำไงครับ เนี่ย ไอตรงเนี้ยผมจำได้เลย ไอ ไอ ตรงเนี้ยเพื่อนๆครับผมจำได้เลยแล้วก็ประตูลงรถด้วยเนี่ยผมจำได้เลย แสดงว่า
อันนี้สภาผู้แทนราษฎร
ผมก็เคยเล่นแล้วนะแต่ผมเล่นในโทรศัพท์ไงตอนนี้โทรศัพท์ผมพังไปแล้ว
ครีเอเตอร์
จริงๆมันยังอยู่นะครับแต่ผมไม่เล่นแล้วมันพังแล้วมันเปิดเครื่องไม่ได้แล้ว โอเคนะครับ อันนี้ผนังใช่ไหมโอเคนะครับ อันนี้ราว อันนี้อะไร อ๋อเพื่อนๆครับนี่ไงที่ผมบอกอะเห็นไหม นี่ เห็นไหมสระว่ายน้ำเห็นไหมเพื่อนๆครับผมตอบถูกไหมเห็นไหมผมว่าแล้วทำไมเห็นขอบๆนิดนึงเห็นไหมเพื่อนๆครับอันนี้ผมพูดจริงนะ อ๋อ อันนี้มันก็เป็นแมปเดิมนั่นแหละนะครับแต่แค่ว่ามันเปลี่ยนเป็นมี snowman นะครับ นี่มีซานตาคลอสเหรอเนี่ย snowman อะ โอเค ถ้ามันหมดวันคริสต์มาสมันจะแบบ
อีกคนหนึ่งค่ะ
ทำให้ snowman หายนะคะเพราะมันจบไปแล้ว
ประธานวุฒิสภา
นะครับมันก็เป็น map ปกตินั่นแหละที่เราเคยเล่นกันนั่นน่ะใช่ไหม โอเคนะครับ อันนี้หน้าต่างต่อไป คืออะไรอันนี้ก็หน้าต่างนะครับ ต่อไปอันนี้หน้าต่างเหมือนเดิม อันนี้ประตูสไลด์หรือสไลด์ น่าจะเป็นสไลด์อ๋อนี่ไงเพื่อนๆครับประตูสไลด์นะครับ
คุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านค่ะ
ว้าว นี่ออกตรงนี้ก็ได้นะครับ จริงๆประตูมีไว้ทำไม ก็เอาไว้เพื่อออกนะครับ ประตูเอาไว้ให้ออก ความจริงมันยังไม่มีผนังนะครับมันก็เลยออกได้แต่ถ้ามีผนังแล้วก็ออกไม่ได้แล้วครับ มันก็ออกจากประตูเท่านั้นนะครับเท่านั้น ที่เราออกเข้าออกเข้าออกกันน่ะใช่ไหม อันนี้ก็ผนังนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมผมออกไม่ได้แล้วเห็นไหมผมก็มาออกตรงนี้นะครับ เห็นไหม โอเค <coughs> อันนี้ก็ชั้นใต้ดินเนาะใช่ไหม หรือไง
ดาวดับมี
หรือเปล่า
แถมมี2ดวงด้วยที่ดับไปค่ะ
หรือว่าอันนี้เป็นชั้นใต้ดิน น่าจะใช่ผมก็สงสัยอยู่นะครับ แบบงงๆอยู่นะครับ <coughs> โอเคนะครับผม ว้าว ป้องกันความเสี่ยง แล้วก็ตรงไหนอีกอ่ะ อ๋อ ข้างในใช่ไหม ข้างในบ้าน อันนี้ห้องครัว อ๋อ ห้องครัวนะครับ ว้าว อ๋อ ห้องครัวเป็นอย่างนี้เหรอ
ปี
ใช่หรือเปล่าไม่รู้
ไม่ได้เลยค่ะ
นะครับ
พรรคเพื่อไทยส่ง
อ๋อ เพื่อนๆครับ นี่ผมตอบถูก นี่ อันนี้เป็นชั้นใต้ดินนะครับ ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันเป็นแบบนี้ นะครับ ผมเกือบกดแล้วนะ แต่จริงผมยังไม่กดหรอก ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันมีรูๆแปลกๆ ผมก็นึกว่าไอ้ตรงเนี้ย เนี่ย เพื่อนๆครับ ผมก็นึกว่าไอ้ตรงนี้เป็นชั้นใต้ดิน แต่ความจริงนะ แต่ความจริงมัน
ส่วนคู่กัดแห่งปี
อยู่ตรงนี้นะครับ
ยังจำได้อยู่เลย
โอเค
กลางสภาเลยค่ะ
นี่ประตูเนาะ โอเคนะครับ ชั้นใต้ดิน โอเค มาเตรียมดูกันนะครับ 3 2 1 กด ว้าว เพื่อนๆครับ มาแล้วเห็นไหม เห็นไหม จากหลังจากที่มันเป็นแบบรูๆอยู่แต่ตอนนี้มันลงมาแล้วนะครับ เห็นไหม เป็นชั้นใต้ดินแล้วนี่
และที่สำคัญยังจำ
โล่งไม่หมดเลยนะครับ
ถูกหลายซ้ำย้ำย้ำอยู่หลายรอบว่า
โล่งหมดเลย อันนี้ตู้เสื้อผ้า อ๋อ อันนี้ชั้นวางของใช่ไหม ว้าว อันนี้เตียง หมดยัง อันนี้โต๊ะใช่ไหม โอเคนะครับ อันนี้ก็คอมพิวเตอร์นะครับ เปิดคอม นี่ Roblox นะครับ เห็นไหม ชื่อตัวละครใครเนี่ย โอ้โห มี Robux ด้วย โอ้โห Robux เท่าไหร่เนี่ย Robux เท่าไหร่เนี่ย 9M ใช่ไหม โอเคนะครับ โอเคนะครับผม ว้าว <coughs> อันนี้ลิ้นชัก นะครับ ว้าว อันนี้โคมไฟ หมดยัง อุ้ยเพื่อนๆครับ เหมือนผมจะกระโดดได้นะ นี่กระโดดตรงนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหม ผมเกือบตกไงเมื่อกี้นะครับ อ้าว เดี๋ยวนะ อ๋อ ชั้นใต้ดิน ผมก็นึกว่าอยู่ทำไมผมกดไม่โดน อ๋อ ก็นึกว่าทำไมกดไม่โดน อ๋อ อยู่นี่ นะครับผม ว้าว แมปนี้เขาดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ แบบให้เราสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้แหละนะครับ โอ้ย โอเค <coughs> ว้าว อันนี้ทีวีใช่ไหม โทรทัศน์นั่นแหละนะครับ มีรีโมทด้วย โห Roblox ตลกมากเลยอะ แต่ความจริงมันเป็นข่าวนะครับ โอ้โห ข้างบนอีกแล้วเหรอ สงสัยน่าจะเป็นชั้น2แน่เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอไปอันนี้ก่อน โอเคนะครับ <coughs> ว้าว อ้อ <coughs> เคาน์เตอร์นะครับ เคาน์เตอร์ ผมก็นึกว่าชั้น2ต้องขออภัยด้วย อ๋อ ห้องครัวใช่ไหม มันเคาน์เตอร์ตรงไหนเนี่ย แต่ความจริงมันก็เป็นเคาน์เตอร์แหละ นะครับ <coughs> อันนี้ตู้เย็น อ๋อ น่ารักมาก โอเค
ฉันเพิ่งรู้เมื่อไม่กี่วันมานี้
อ๋อ ชั้นใต้ดินเนาะ โอเคนะครับ อ๋อ ห้องนี้ <coughs> ห้องน้ำแน่เลยผมว่าแล้วผู้ทัดคำ โอ้ย มีอะไรอีกไหมอ๋อ หมดแล้วเนาะ อ๋อ ต่อไปห้องนี้นะครับ ซักรีด หมดยัง หมดแล้วเนาะ ไม่มีแล้วเนาะ อันนี้ ว้าว เริ่มเปลี่ยนแปลงและจากโลกกลายเป็นนี้แล้วนะครับ บ้านหรูหรา อันที่บ้านหรูหรานะครับ แบบนี้เขาชื่อว่าบ้านไทคูนนะครับ โอเค หวังว่าคงจะไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวผมขอลองตรวจสอบก่อนเผื่อผมพลาดอะไรไปอย่างหนึ่ง อ๋อไม่มีแล้วนะครับ หมดแล้ว ถ้ามีอีกจะได้ลงมาข้างล่างนะครับ <coughs> อันนี้อะไร เก้าอี้เนาะ อ๋อ อันนี้หมาฮอตนะครับ อันนี้หมาฮอต หมาลูกหรือหมาฮอตเนี่ย อ๋อ อันนี้หมาฮอต อ๋อ หมาฮอตเหรอ อันนี้เคาน์เตอร์อีกแล้ว เคาน์เตอร์อะไรอีกเนี่ย อ๋อ ก็นึกว่าเคาน์เตอร์อะไร โอเคนะครับ ว้าวเพื่อนครับ นี่ตัวผมตลกไหมเป็นเบคอน เพื่อนทายกันมานะครับว่าตัวผมตลกไหมเห็นไหมเบคอนเนี่ย
ห้องพักเขานั่นแหละ
น่าตลกมากเลยอะ
ฟันเข้าไปครับ คือก่อนหน้านี้ก็ทะเลาะกันเป็นประจำอยู่แล้วล่ะ แล้วเมียก็เคยใช้มีดแทงผัวเกือบตาย
ตอนผมดูนะมันไม่ค่อยรู้สึกตลกอะนะครับ
แต่ก็ ทน รัก ไม่ว่าเธอจะทำยังไงฉันก็ให้อภัย แต่ครั้งนี้ลองดู โอ้โหเฉียดตายมาสองครั้งแล้วนะ
อันนี้เตาอบ <coughs> โอเคนะครับ
ข่าวดีๆหน่อยคุณผู้ชมมีความดีๆจากไทยรัฐมันนี่
ต่อไปอันนี้
มือกับ Line for Business ครับแชร์ตัวอย่างความสำเร็จจากแบรนด์ชั้นนำในการใช้งานโซลูชันเพื่อธุรกิจจาก Line Platform นั่นเองนี่คุณผู้ชมเห็นรอบเราสองคนเนี่ยและเห็นตรงนี้ไหมหยิบโทรศัพท์มือถือมาสแกน QR code ได้จะได้ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมบนเว็บไซต์ไทยรัฐมันนี่นะครับ
ว้าว บ้านผมเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ
ต่อเนื่องจากเรื่องดีๆข่าวดีๆและเมนูดีๆ
เห็นไหม เริ่มได้แล้ว
ปีใหม่เนี่ยโอ้โหถ้าจะไปเลี้ยงกันนะหมูกระทะ ซีฟู้ด โอ้ กุ้งเผา อีกหนึ่งเมนูหมูหันคุณผู้ชมนะไม่รู้หมูหันทำไมเขาบอกว่าคนนิยม
ชั้นสองยังไม่ได้นะ เกือบผมเกือบไปกดแล้วอะนะครับ
ซื้อไปรับประทาน ร้านณรงค์หมูหัน นี่ตัวส้มๆแดงๆมาแบบนี้ครับ
ต่อไปข้างนอกเนาะ
ในร้าน อ่างทองครับช่วงนี้โอ้โหหมุนยาก
โอเคไปทำข้างนอกดีกว่า
มือไม่พักละเมื่อยมือเลยฮะยอดขายถล่มวันละ 100
นะครับ มันจะได้เสร็จๆไปเลยนะครับ
เพิ่มขึ้นจากช่วงปกติ 5 เท่าครับ
ผมจะได้เล่นน้ำไง
หมูหันเนี่ยมันหนังมันจะมันๆกรอบๆสวยน่ากินแบบนี้ครับปิ้งบนเตาถ่านไฟอ่อนๆกลิ่นหอมยั่วคือไฟแรงก็ไม่ได้
เดี๋ยวนะลืมอะไรไปสักอย่างหนึ่ง
ไหม้เกินกเกรียมต้องอ่อนๆแต่นานๆหน่อยปิ้งให้มันนานๆโอ้ใครขับผ่านแถวนั้นนะคุณผู้ชมฮะขนาดปิดกระจกกลิ่นมันยังทะลุทะลวงเลยอ่ะ ทะลุกระจกไปเลยใครขับผ่านเส้นทางสายโพทองแสวงหาตำบลโคกพุทราที่อ่างทองเนี่ยไม่มีหรอกทนไหวอะต้องจอดซะหน่อยครับมาอุดหนุนซื้อเป็นของฝากช่วงเทศกาลปีใหม่ครับอย่างร้านณรงค์หมูหันเขาคัดเฉพาะหมูคุณภาพดีฮะนำมาทาเครื่องเทศนะแล้วค่อยๆย่างบนเตาถ่านไฟอ่อนๆทำสดใหม่ทุกวันไม่มีนะหมูที่อื่นครับเสิร์ฟเป็นเซตเป็นเซตมีอะไรบ้างพี่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มแจ่วซอสมะขามฮะ เป็นสูตรเฉพาะทางร้านด้วยลูกค้านี่โอ้โหถูกปากกันติดใจฮะซื้อแล้วต้องกลับมาซ้ำซื้อแล้วต้องกลับมาซ้ำแบบนี้ที่สำคัญตัวละ600
โอเคนะครับ ว้าว
บาทเท่านั้นเองฮะถือว่า
โอเค
ขนาดหมูตัวใหญ่ๆหน่อยก็อาจจะไปถึง1,000 บาท
<coughs>
มากเลย กินไปทั้งหมู่บ้าน
ต่อไปมาดูสระว่ายน้ำกันนะครับ
ได้แค่วันละ10 ถึง 20 ตัว
ตอนแรกเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ช่วงสิ้นปีใกล้เข้าปีใหม่แบบนี้
นี่แล้วผมขอเดินรอบๆกันนะเผื่
วันละเป็นร้อยตัวคุณผู้ชมฮะ
อจะได้คิดถึงไง ว่าอันเก่าเป็นยังไง
ถ้าใครสนใจนะไปอุดหนุนกันได้ครับริมถนนโพทองแสวงหาตำบลโคกพุทราที่อ่างทอง
อันนี้มันยังเดินได้อยู่นะครับ นี่ผมจะกดแล้วนะ
กับร้านณรงค์หมูหันหรือโทรไปสอบถาม
มาลุ้นกัน 1 2 3
ต้องโทรไปเช็คดูก่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยวกำลังจะผ่านเส้นนี้
นี่เพื่อนๆครับได้แล้วเห็นไหม
โทรไป ไม่รู้หมูหรือ
นี่เป็นสระว่ายน้ำแล้วนะครับ
หน้าจอแล้วณรงค์หมูหันที่อ่างทองครับ
ว้ามีบันไดด้วยนะครับ
เนี่ย น้ำลายไหลกันเป็นแถวเลยคุณผู้ชม
ผมเผื่อผมจมก็ได้ขึ้นในนี้ไง
มี
ผมก็จะได้รอด
ถ้ายังไม่มีเลขนะ
เห็นไหม น้ำลึกอยู่นะ
ตัวนี้ครับ
ผมยืนไม่ถึงเลยน่ะ
ปรากฏเลื้อย
เฮ้ย
เลื้อย
อะไรเข้าสิง
ต่อไปชั้นสองนะครับ โอเค
มาแล้วใช่ และที่ดูของคนหัวนี่ เอาละหมดแล้วเอาเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนอะ เป็นตาเนอะ เอาละ พูดตัวอีกับตัวอีหนาเดี๋ยวไปบอกกัน ใจเอาหน้ากากมาก็ได้ เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวเลิกแล้วอูอะไรเนอะ ออกไปเดี๋ยวเนอะ
เด็กเรา เจ้า
ใคร
โอ้ย
ก็บวงสรวงเนี่ยเข้าใจใครเอาไหใส่ลูกปิงปองไปวางไว้ตรงนั้น
บอกเออ
ไม่เหมาะสม
อันนี้ถึงชั้น2แล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับวัดสันป่าตุงวนารามนะครับที่ลำปางนะฮะเป็นพิธีบวงสรวงพ่อปู่
โอเคบ้านผมมีหลังคาแล้ว โอเคนะครับ
อนันตนคราชแล้วก็แม่ย่าอุสาเทวี
โอ้ย
ชาวบ้านเขาเริ่มสายกันนะไปกันถึงเวลาบวงสรวงก็มีผู้หญิงคนนี้นะครับสวมชุดขาวทำพิธีอยู่นะแล้วมีชาวบ้านก็สวมเสื้อขาวมาเหมือนกันนะครับเหมือนถูกอะไรแฝงร่าง
โอเคนะครับ
พระเชื่อว่าจริงเป็นพ่อปู่แม่ย่าพญานาคมา
โอเค
นะครับ
นะครับผม
จากนั้นนะครับคุณผู้ชมครับผู้หญิงที่ถูกแฝงร่างก็เดินไปที่โต๊ะบวงสรวง
ว้าว
เอาผลไม้เอาไข่ต้มไปแจกให้ประชาชน
โอ้
แล้วก็เลยไปถึงไห
ย
เลยไปถึงไหนี่แหละครับคุณผู้ชมก็หยิบขึ้นมาคุณผู้ชมได้เห็นเลขกันไปแล้วนะครับก็นะเลขเมื่อกี้
โอเคนะครับ
จดไว้หรือเปล่าถ้าจดไม่ได้บอกอีกทีไม่ได้นะเดี๋ยวเลขมันเคลื่อน
ว้าว
ครับ
เขาบอกว่า ชาวบ้านยังขอให้นะคือคนที่ หยิบเนี่ยอีกที
โอ้ย
หน่อย
ไม่รู้จะเล่นแมปอะไรดี เล่นแมปนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเล่นได้เหมือนกันนั่นแหละนะครับ
เราสองคนขายเนื้อ
เล่นได้เหมือนกันนั่นแหละ
คุณผู้ชมเคยเห็นการขายเนื้อย่างแบบไหนบ้าง หรือเปล่า สโนว์บอร์ดนะคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวไหนเนื้อย่าง
เนี่ยที่พัดอยู่เนี่ย เฮ้ยเล่นสโนว์บอร์ดไปด้วยขายเนื้อย่างไปด้วยคุณผู้ชม
โอ้
โอ้
ไขมันไม่ขึ้นหมดเลยเย็นขนาดนี้
เจ้าของร้านโซโซ่
ว้าวอันนี้
คิวนะ
เจ๋งมากเลยนะครับ
เขาเล่น ไอ้สโนว์บอร์ด เนื้อเสียบ สดใหม่ มาขายเลยตรงนี้อ่ะเอ้าก็นักสกีคนที่มาเล่นสกีเขา
เขาหิว
หนาวเขาอยากกินอะไรร้อนๆเขาอยากได้เนื้อย่าง อยู่ในมณฑลซินเจียงที่จีนครับแหมนักท่องเที่ยวคนอื่นๆก็ตกตะลึงนะเห็นใครเนี่ยมาไถสโนว์บอร์ดแบบนี้ลงเนินเขาแล้วก็ถือเตาย่างแล้วก็พัดไปด้วยเนื้อย่าง และนักท่องเที่ยวคนหนึ่งบอกว่าเห็นเขากำลังโปรโมทร้านอาหารของเขาที่อยู่แถวๆนั้นน่ะ แล้วผมก็มองว่าเออเจ๋งดีแฮะมาขาย
โอเคนะครับ
ก็ กังวลถึงอันตรายจากวิธีการขายเนื้อย่างของพ่อค้ารายนี้
เดี๋ยวผมขอดูบริเวณบ้านกันนะเผื่อผมพลาดอะไรไปลืมสร้างอะไรไป
ไม่ สามารถจะอันตรายต่อนักท่องเที่ยวเนื่องจากว่าไม้เสียบมันแหลมๆไงคุณผู้ชม
โอ้ย
เสียไม่ได้
ครับ
เขาพยายาม
เผื่อไง
ทำให้พวกเขาเจ็บถ้าหากว่าเล่นสโนว์บอร์ดแล้ว
เผื่อผมพลาดอะไรไปไงนะครับ
เล่นสกีเล่นสโนว์บอร์ดแล้วตกพื้นหิมะ
ไม่รู้สร้างเสร็จหรือยังนะ
แล้วไม้เสียบพืดเข้าไปทำยังไงล่ะ
แต่ในบ้านมันยังไม่เสร็จแต่ข้างนอกก็เสร็จแล้ว
โดยรายงานข่าว ทางการก็ห้ามนะห้ามไม่ให้มีการจำหน่ายอาหารในพื้นที่เล่นสกีครับ
ไม่มีแล้วเนาะ ตรวจสอบแป๊บนึงนะครับ
ฤดูหนาวของจีนเขากินเวลาตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายน
ข้างบนไม่เกี่ยวนะ เพราะว่าผมยังสร้างไม่เสร็จ
ไปจนถึงมีนาคมนะคุณผู้ชมเป็นช่วงที่อากาศหนาวเย็นจัดเนี่ยจีนเขาหนาวกันที
ข้างล่างเสร็จแล้ว
5-6 เดือนไม่ใช่อย่างไทย
ไม่มีแล้วเนาะแต่ข้างบน
5-6 วันก็น็อกแล้ว ก็เปลี่ยนพื้นที่เล่นสกีกันแบบนี้จำนวนมากครับ
นะครับ ว้าว
8:46 นาทีเราพักกันอีกสักครู่หนึ่งแล้วช่วงหน้าครับจะพาไปเที่ยวนึกว่าต่างประเทศ
โอ้ โห
โอ
เนี่ยเหมือน้ต่างประเทศป่ะ
สวนดอกไม้เหรอห
เข้าฟรี อยากไปถ่ายรูปไปกันได้ ที่ไหนเดี๋ยวมาบอกช่วงหน้าครับ
โอเค เพื่อนๆครับ เดี๋ยวตอนประมาณ
คนไทยส่วนใหญ่จะให้อะไรเป็นของขวัญ
กี่โมงดี เดี๋ยวตอนประมาณ
ข้อ 1 วิสกี้ข้อ 2
เที่ยงเที่ยงอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาต่อนะครับแบบนี้นั่นแหละ แบบ เดี๋ยวผมยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ยังสร้างไม่เสร็จเลย
ใหม่ยูนิโคล
โอเค
นุ่มสบายกว่าที่เคย
Feel Good กับ จะมุมไหนก็มั่นใจ
ทำอะไร
เดี๋ยวผมขอแคปไว้ก่อน อ่ะ
ขวดนี้ถูกมาก
ยังไม่ทันไรเลย
ไม่ต้องห่วงขวดนี้ก็ได้ดีนะ
โอเค ขอแคปไว้ก่อนนะครับ ผมจะไปทำหน้าปกคลิปนั่นแหละนะครับ
และนุ่ม โอนตลอดไป Rejoice 3 in 1
โอเค ก็ประมาณนี้
หาสุดให้ใช้ช่องปากจัดการก่อนบานปลาย
โอเคเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะจบคลิปแล้วนะครับ โอเค เพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามให้กับช่อง Peebank45 ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม โอเค บ๊ายบายครับ